ก็สิไปเอาตัวเลขโชคลาภ มาฝาก เอฟ ซี นี่แล้ว อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ อืมพอได้กินได้ทำอืมคันมีโชคมีลาภแล้วก็โอ้ย
สาธุเจ้าค่ะปู่
ดีแล้ว อืม เข้ากรรมฐานเขาจะเรียกว่าเข้ากรรมฐาน อืมเพราะว่ามันจะออกพรรษาแล้วเนาะ
เจ้าค่ะปู่
อืมอีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาออกพรรษาแล้วก็จะมีบั้งไฟพญานาคเด้
เจ้าค่ะ
อืมเขาเจ้าก็จะไปมีบั้งไฟพญานาคไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคไหลเรือไหลเรือไฟแน่เนาะ
เจ้าค่ะปู่
ทางนครพนมผุนไหลเรือไฟ อืม ทางแถวหนองคายนี่ก็ โอ้บั้งไฟพญานาคขึ้นแต่ว่าว่าขึ้นหลายก็ยังตะกี้ดอก อืม ถ้าเทียบเป็นยังบุญแน่เนาะปู่ย่าเพิ่นมาบอกโชคบอกลาภบ่แน่เด้เนาะ
สาธุเจ้าค่ะปู่
อืมแต่ว่าที่อาตมาเข้ากรรมฐาน นั่นน่ะเข้ากรรมฐาน เจ็ดวัน
เจ้าค่ะ
อืมอาตมาฉันเจเด้
เจ้าค่ะปู่
ตามจริงจะอดอาหารก็ได้แต่ว่าโยมนิมนต์ให้ฉันเจก็ฉันเจไป อืม นิมนต์ให้ฉันเจก็ฉันเจไปแต่ว่าตัวเลขโชคลาภที่จะได้ช่วงอาตมาเข้ากรรมฐานเนี่ยเนาะ
เจ้าค่ะ
อยู่ในที่หลีกเล้นสำหรับภาวนาเนี่ยอยู่ในที่หลีกเล้นสำหรับภาวนาเนี่ยตัวเลขโชคลาภเนี่ยจะเป็นผลพลอยได้ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะปู่
ถามว่าเราจะได้ไปเข้ากรรมฐานเอาเลขเอาหวยโดยตรงไหมอันนี้มันเป็นผลพลอยได้อยู่แล้ว ไม่อยากได้ก็ได้
<laughs>
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านจะเมตตาเข้าใจไหม
เจ้าค่ะปู่
อืมไม่อยากได้ก็ต้องได้แหละอืม
เจ้าค่ะ
พระก็ยังบอกสุฟังกันละมียังกระถามมาโหลด
เจ้าค่ะ เอ่อขอกราบปู่เจ้าค่ะช่วงที่ปู่เข้ากรรมฐานปฏิบัติเจ้าค่ะ ทางช่องมะลิ CHANNEL ขอมาถ่ายตัวเลขโชคลาภได้ไหมเจ้าค่ะ หรือว่ามาถ่ายธรรมะฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ไหมเจ้าค่ะ
อืม <coughs> ถ้ามาอาตมาก็ให้ถ่ายแหละ ถ่ายได้มาได้จะเป็นไร อืมญาติโยมเขาจะได้ญาติโยม สายบุญ เอช ซี เอฟ ซี ขออภัยโอ้ยปากบ่ค่อยดีมันเลย
<laughs>
จะได้ติดตามอืมจะได้ติดตาม มาถ่ายได้จะเป็นไร
เจ้าค่ะ
อืมเราก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไร ถึงแม้เราจะเข้ากรรมฐานเราก็ธรรมดาก็ยัง
เจ้าค่ะ
มาทำกิจวัตรทุกอย่างธรรมดา
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเราจะพยายามอยู่เงียบๆอืม ดูจิตดูใจของตนเอง อืม นั่นแหละก็ธรรมดาน่ะ
เจ้าค่ะปู่
ไม่ได้เคร่งครัดอะไร
และช่วงที่ปู่เข้ากรรมเจ็ดวันนี้เจ้าค่ะปู่รับแขกทุกวันเหมือนเดิมไหมเจ้าค่ะปู่
ถ้ามีโยมมา ก็ด้วยความเมตตาสงสารญาติโยมส่วนมากจะเดินทางมาแต่ทางไกล เราก็ต้องเมตตาเหมือนเดิมแหละ ก็รับแขกเหมือนเดิมแต่ว่าเน้นตอนเช้าถ้าเป็นไปได้เวลาสามโมงเช้าสี่โมงเช้าได้นี่
สาธุเจ้าค่ะ
จะดีเลย สามโมงเช้าสี่โมงเช้านะ เออเวลา เก้านาฬิกา เออเวลาสิบนาฬิกานี่ตอนเช้าๆนี่ จะได้จะดีเลยเด้
เจ้าค่ะปู่
ถ้าช่วงนี้แต่ว่าจะเน้นแต่ช่วงเช้าเข้าใจไหม สามโมงเช้าสี่โมงเช้านี่เน้นช่วงเช้าทำพิธีก็เล็กๆน้อยๆธรรมดา
เจ้าค่ะ
ไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็รับแขก เหมือนเดิมทำพิธีเหมือนเดิม
เจ้าค่ะปู่
อืม
สาธุเจ้าค่ะ ปู่เข้ากรรมขอเน้น อ่าตัวเลข หางสองหางนะคะปู่เป็นตัวเลขโชคลาภเจ้าค่ะ
อืม ขอเน้นๆบ่
<laughs> ขอเน้นๆเจ้าค่ะปู่
อืม อ้าวก็แล้วแต่บุญวาสนานะฮะอืมแล้วแต่บุญวาสนา
<laughs>
มันไม่เหมือนกันหรอก อืมแต่ก่อนนะเขาจะสร้างพระพุทธรูปนะ เขาจะสร้างพระพุทธรูปโยมเขาไม่มีเงินนะ เขาไม่มีเงินเขามาหาอาตมาอาตมา ตอนนั้นเมื่อหลายปีที่แล้วเขียนหวยของเขามันก็ออกอยู่นะ
เจ้าค่ะปู่
สองตัว เขียนหวยเขามาวันหวยออกนะ มาวันหวยออกเขามาตอนเช้า เขียนให้เขาเรียบร้อยแล้วเขาไปถึงบ้านเขาเหนื่อยเขาก็นอน นอนแล้ว หวยออกเขาค่อยตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าหวยมันถูกจริงๆแต่ว่าเขาไม่ได้ซื้อเลยมันเหนื่อยกลับไปถึงบ้าน
โอ้เจ้าค่ะ
กลับไปถึงบ้านมันเหนื่อยไม่ได้ซื้อหวยเลย ดวงเขาไม่มี อืม
สงสัยดวงยังไม่ถึงเจ้าค่ะปู่
ดวงยังไม่ถึงที่จะได้สร้างพระพุทธรูปนะ อันนี้มันก็เป็นไปได้
เจ้าค่ะ
บางคนฝันได้เลขสามตัวแดงๆยังไม่เอาเลย พอถึงวันก็ลืมเลยเขียนไว้ก็ลืมไปเลยก็มี บางคนได้ยินมาตรงนู้นตรงนั้นเขาบอก อืมแต่ว่าก็ว่าเลขไม่สวยไม่ชอบตัวนี้เขาก็ไม่เอาแล้วก็ปรากฏปรากฏว่าถูกจริงๆนะ
<laughs> เจ้าค่ะปู่
มันก็เป็นไปได้มันก็มีแบบนั้นนะคือดวงยังไม่มีดวงยังไม่ถึง สิ่งเหล่านี้อะไรมากมายไม่ได้หรอก อืมหวยนี่ไม่ใช่ว่าจะจับมาเข้ากันง่ายๆเด้ บ้านเฮาเอิ้นว่าของบ่มีหัก
เจ้าค่ะปู่
มันเป็นการคาดคะเนเฉยหรอกเข้าใจไหม
<laughs> เจ้าค่ะ
ไม่มีใครรู้จริงหรอก
<laughs>
อืมยากที่จะมีคนรู้จริง
เจ้าค่ะปู่
ถ้ารู้จริงท่านก็ไม่ค่อยพูดหรอก
<laughs>
ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆท่านรู้จริงแต่ว่าท่านจะพูดเป็นปริศนานู่นนี่นั่นไปแล้วได้จักเพราะว่าท่านเข้าใจว่าทุกคนเกิดมาไม่ไม่เท่าเทียมกัน
เจ้าค่ะ
อย่าว่าเท่าเทียมกันนะคนเรา กรรมย่อมจำแนกให้สัตว์ย่อมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเข้าใจไหม
<laughs> เจ้าค่ะ
เออ คนเรามันเกิดมาไม่เหมือนกันบางคนสูงบางคนขาวบางคนงาม บางคนมีสติมีปัญญาดีบางคนร่ำคนรวยบางคนทุกข์ยากลำบาก บางคนก็ อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ กรรม กรรมคือการกระทำนะ อืมทำให้เป็นแบบนั้นแบบนี้นะมันไม่เท่าเทียมกันครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้จริงท่านจึงบอกเป็นปริศนาเป็นอะไรถ้าท่านจะบอก ได้
เจ้าค่ะปู่
อืม
ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ
อืม
วันนี้ขอลายเส้นตัวเลขโชคลาภตัวแดงๆไม่ต้องแปลนะคะปู่
เออถึงวันค่อยๆว่ากันเหลืออีกหลายวันอยู่
<laughs> เจ้าค่ะ
พยายามติดตามมาไว้เลย
เจ้าค่ะ
อืมเดี๋ยวพิจารณาเด้อ
เจ้าค่ะปู่
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลมะลิก็ ถาม เพื่อท่านผู้ชมนะคะ จะได้ไม่สงสัยนะคะจะได้เข้าใจนะคะ ปู่ฤาษีท่านก็เมตตาตอบให้อย่างละเอียดเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ
อืม